กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกทุกคนนะครับ เห็นเพจที่ไทยหลายเพจเลยลงว่าก่อนจะไปเที่ยวหลวงพระบาง เช็คราคาที่พักดีๆ ตั้งแต่คนไทยแห่ไปเที่ยวหลวงพระบางเนี่ย อยากขึ้นก็ขึ้นตามใจผู้ประกอบการ สื่อมวลชนรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะครับ ก็จะพามาดูคอมเมนต์ของชาวลาวต่อเหตุการณ์นี้นะครับ ท่านแรกเขาบอกว่าห้ามพูดไทยนะครับ เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวราคาก็จะพูดอีกประมาณนึง ท่านที่สองบอกว่า เป็นตาซังนิสัยคนบางคนชอบเอารัดเอาเปรียบ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะเข็ดหลาบ ไม่อยากมาคนต่อมานะครับ จะกินครั้งเดียวหรือกินหลายครั้ง ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวอย่ามาโทษรัฐบาลนะ ใช่แล้วเพราะการควบคุมราคาต่างๆ อยู่ประเทศข่อยบ่มีภาคไม่มีภาคส่วนไหนแสดงความรับผิดชอบเลย ควรปรับปรุงอย่ากินข้าวคำเดียว สุดท้ายนะครับแอดมินก็จะสรุปให้เลย หลายคอมเมนต์ที่ชาวลาวได้แสดงความคิดเห็น แสดงความเป็นห่วงพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหลวงพระบางหรือมาเที่ยวเมืองลาวนะครับ ก็ถ้าใครเจอกรณีหลอกลวงจะแบบว่าไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โทรแจ้งการท่องเที่ยวลาวได้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ขอขอบใจสบายดีสวัสดีครับ